ที่เล่นอยู่นี้ก็เป็นเวอร์ชัน 1.6.2 นะ ถ้าใครอยากให้เปลี่ยนเวอร์ชันหรือจะให้ทำอะไร หรือจะให้โหลด map นะ ก็บอกมาได้เลยนะ ก็ บอกในคอมเมนต์นะ ก็ตอนนี้นะคะ ยังไม่มี skin เลย <laughs> ใช้ skin กากๆไปก่อนนะคะของสตีฟ สวัสดีไก่โอ้เปิดมาเจอดันเลยเนี่ย เป็นอะไรที่โชคดีหรือว่าจะไม่โชคดีดีนะ จะเรียกว่าอะไร เจอหมูด้วย ก่อนอื่นแล้วให้เราตัดต้นไม้ก่อนเลย ก็อันนี้สุ่มได้ map Snowy นะ Snowy Ready go Ready go Ready go Can't hold me back <laughs> ตัดต้นไม้ สวัสดีหมู ช่วยเราตัดหน่อยสิเอ๊ะ เฮ้ย มองมา มองหน้าเรื่องอะ เราจับย่างกินเลย <laughs> ทำกล่องคราฟก่อน อันดับแรกเลย ก็ ทำ อ่ะ ที่ ทำ pickaxe อ๋อ <laughs> เฮ้ย ผิด นี่ ได้ทั้งสองอย่างเลย หมู ยุ่งอะไร นะคะ แล้วก็เอาไปตัดต้นไม้กันเลย อย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็จะตัด ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ <laughs> ถ้าเวลามันมีให้ มาก หรือน้อยก็ตาม ก็ต้องตัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> พูดซ้ำทำไมเนี่ย ฮะ อี ไก่ไก่ไก่ ฆ่าไก่ก่อน อือ อือฮะ ก็เชิญนะลูก ขาไก่ <laughs> ไม่อยากทำอย่างนี้เลย ไก่มันเอาชนะรักอะ ต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะคะ ต้นนี้ยังตัดไม่เสร็จเลยนะ <laughs> โอ้เดด บ้านที่จะสร้างนะ ก็เดี๋ยวดูพื้นที่ก่อนว่าจะสร้างอะไร ถ้ามันจำเป็นจริงๆหรือ ว่ามันไม่มีที่ที่จะสร้างแล้วคงต้องเป็นบ้านใต้ดินไม่ก็บ้านในถ้ำ ชีวิตอนาถ จุงเบย ไม่ถึงอีก กรรม เฮ้ย มันดรอป ต้นไม้บ้า ทำไมต้องมาขัดขวางการตัดต้นไม้ด้วย เอ้ย ได้แล้ว ไม่ก็ถ้ามีพื้นที่ไม่พอก็คงต้องสร้างบ้านดิน เดิร์ด อยากได้สโนวี่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่มีที่ขุด <coughs> มีถ้ำด้วย โอ้โห มันดีมาก แล้วก็ขุดหินจากตรงนี้เลย แจ่ม เราอยู่รอดแล้ว วู้ฮู้ เย้ อ้าว ว้าว เออ เออ ครบแล้ว ที่มีฐานด้วย <laughs> ใช้ชีวิตรอดแบบชิวๆเหรอเนี่ย ไม่เคยเลย ไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ เยวเยวเยวอยู่อยู่อยู่ โอ้ มีเยอะซะด้วยแหละ ก็สบายครับเป็นอย่างเงี้ย บอกเลยว่าสบายจริงๆเนี่ยดูสิ เจอถ่านตั้งเยอะ แถมมีหินอยู่ใกล้ๆด้วยล่ะ โอ้ ชีวิตมันแจ่ม โคตรเจ๋ง แจ่ม แจ่มแจ้ง แจ่มด้วย ยังมีอีกเหรอ อ้าว ไก่ ไก่หวัดดี มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ มันไม่ใช่ที่ของเจ้านะ มองอะไร มองอะไรไก่ อยากช่วยคุณเหรอ ไม่ได้ ชีวิตของแกก็คือ ต้องเอาไปย่างกินเท่านั้นถึงจะอร่อยอ่ะ <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย ดัน อ้าว ดันสั้นเหรอเนี่ย มันเป็นทางโผล่ไปข้างนอกเหรอ <laughs> อะไรกัน เป็นบ้านได้เลยแต่มันอันตรายนะคะ ไม่เอาดีกว่า ต้นไม้เยอะแยะเลยอะเดี๋ยวแสะ ก็อุดมสมบูรณ์พอใช้ได้นะ สร้างบ้านตรงไหนดีเนี่ย โอ้มีเห็ดด้วยอ่ะ เห็ด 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 ถ้ามีสีแดงก็ดีจะได้ทำซุปเห็ดไปเลย เราตัดไม้ต่อกันเถอะ โอ้โห ซึ่ง พาร์ทนี้นะก็จะ เอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้ก่อน ยังไม่ต้องทำอะไรอะ <laughs> ยังไม่แบบ เตรียมฟาร์มหรือว่าเตรียมของจัดของอะไรอย่างนี้ อู้นี่อะไรเนี่ย ดันเหมือนกันเหรอ ดันเยอะชะมัด เรียกได้ว่าโคตรเยอะ <laughs> แบบไปทางไหนก็เจอแต่ดันน่ะ โชคดีหรือโชคร้าย ตัดต้นไม้ต่อ ได้21กว่าอัน เร็ว ก็ตัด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  เราต้องหาทำเลก่อนตอนนี้ เหมือนชีวิตจริงนะ <laughs> หาทำเล โอ้น้ำมันอ้อย บัดเดปลาหมึก มาทำไมนะ มีวัว คือเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมาก อุดมสมบูรณ์อะไรเช่นนี้เนี่ย มีวัวก็ต้องมีแกะ มีแกะก็ต้องมีวัว มีไก่ก็ต้องมีหมู มีม้าก็ต้องมีแมว ใช่ไหม ใช่ไหมเจ้าวัว ใช่ไหม หมองหงาเหลือง อ่าฮะ ไม่ตายสักที วิ่งไปไหน <laughs> ก็โทษนะลูก ข้าจะเป็นเจ้าข้าเจ้า เพื่อความอยู่รอดของข้าเอง เจ้าเลือกมันไม่ได้ อีกตัวหนึ่งอะต้องฆ่า อือเฮือ อย่าแตกตื่นสิลูก เพื่อความอยู่รอด ข้าต้องหาของกิน เพื่อที่เอาชีวิตรอด เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดอยู่ได้ มันจำเป็นจริงๆ เราหาที่ที่จะอยู่ดีกว่า หาบ้านอยู่ crafting table ของข้า เอาไปแล้วสินะ หาทำเลเลย <laughs> เรียกทำเลเหรอ ตรง ไหนดีนะ สร้างบ้านดินเลยดีกว่า ชีวิตอนาถา ชีวิตอนาถมากเลยสร้างบ้านดินน่ะ ทำไมต้องเป็นบ้านดินด้วยอ่ะ ไม่นะ <laughs> มันจะขุดสโน สโน สโน เอาให้ได้เท่าที่ได้นะ ตรงไหนดีอ่ะ ที่มันกว้างๆ กว้างมากก็ไม่ดีนะ พี่มันอะไรอ่ะ สร้างตรงไหนดีอ่ะ โอ้นี่ไง สร้างตรงนี้ดีกว่า มีไก่ <laughs> ได้อยู่กับไก่ด้วย ขอบใจจ้า ออกไข่ให้ด้วยอ่ะ ใจดีจังเลย เฮ้ย สร้างตรง เฮ้ย เร็วๆรีบสร้างบ้าน ทำบ้านใต้ดินเลย เอาเร็ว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 รีบสร้างบ้าน เร็ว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 โอ้ยของอะเกะกะจุง ที่ขุดหินหมด ที่สร้างแล้วปุ๊บตุ๊ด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  ต้องรีบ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  สร้างไม้ก่อนนะรีบจริงๆ เอา เร็วเร็ว เฮ้ย เร็วเร็ว เร็วเฮ้ย มืดแล้วเฮ้ยอ้าวเจอกาเวลอีกกำ เฮ้ย ไม่ นะ ไม่ อ่ะ งั้นเราสร้างทอชเลย ปาบ ฮ่า นี่แหละบ้านเรา <laughs> บ้านแสนสุข มันก็ไม่สุขเท่าไหร่ เอาจะทุกข์มากกว่านะว่ามา ฮะ ไม่ข้างนอกมืดแล้วนะ ทำไม ชีวิตมันอนาถอย่างนี้ ได้อยู่ที่ดีๆ ดันอยู่ที่แบบ อนาถ ไม่นะชีวิตมันเศร้าจริงๆ งานแล้วขุดต่อไปแล้วค่ะ สร้างบ้านเลย เริ่มกันสร้างบ้านได้ ทีวีแชมเปี้ยนขอภูมิใจนำเสนอ การสร้างบ้านแบบรวดเร็ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว และการสร้างบ้านนี้ ก็เป็น บ้านที่ อยู่ ได้แค่คนเดียวเท่านั้น ได้อยู่ได้สบาย ขุดรอบๆ โอ้ ไม่ใช่ว่าขุดไปจุดขุดมาเจอดันเหรอ เฮ้ยเกินแล้วเฮ้ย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 ไม่เกิน เย้ โย่เย้ ปักทัช ตืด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  แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วอยู่ได้เป็นปีๆเลย แต่ว่าไม่มีนอน <laughs> ไม่มีนอนเลย ไม่มีที่น อน สร้างอันนี้ แล้วก็ กอง หีบ ไม่พอ เอามาเยอะๆเลย เอ้ย ไม่พอจริง <laughs> ขาดอันเดียว ชิบเร็ว อ่ะ <laughs> ทำไมมองไม่ดีเลย ได้กล่องแล้ว โอ้ ได้หีบ ข้างนอกเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> เกิดสงครามกลางเมืองอะไรก็ไม่รู้นะ ซอมบี้บุกโลกเนี่ย เก็บของ จัดมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะ จัดมั่วจริงๆอะแหละ <laughs> ช่วยไม่ได้ มันรีบ ตึง เย้ ได้แล้ว โอ้ ได้เห็ด นี่ แล้วนี่คือการจับของของเราเอง นะ มีแค่นี้ใช่ไหม ก็โอเคค่ะ สำหรับ คลิปนี้ <laughs> โอ้ย ติดหัว หน้าเต็มๆเลย มาตรงนี้หน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ มา part แรกก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่อยู่ให้รอดคืนแรกเท่านั้นก็พอแล้วนะ ก็ ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ บ๊ายบายนะทุกคน ถ้าใครอยากให้ทำอะไรหรือ cast เกม หรือจะให้อะไรทำอะไรก็ได้ <laughs> ก็บอกนะ ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย